더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
สวัสดีค่ะ มาเจอกับปายในช่อง Damjangsdiary นะคะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องระบบการศึกษาของประเทศฟินแลนด์นะคะ ที่มาของคลิปนี้นะคะก็มาจากป้าพิมพ์นะคะหนึ่งในกำลังใจหลักของช่องดำจังนะคะ ได้ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ บอกว่าถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ปายพูดถึงเรื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปายก็มาจัดให้ป้าพิมพ์นะคะ จัดช้าไปนิดนึงนะคะป้าพิมพ์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าปายก็พยายามรวบรวมข้อมูลนะคะ ถามลูกด้วยเพราะว่าลูกทั้งสองคนก็เรียนอยู่เอลิน่าอยู่ชั้นป สาม นะคะ แล้วก็อันตีอยู่ชั้นป ห้า เพราะฉะนั้น วันนี้ปายจะมาพูดถึงระบบการศึกษาในชั้นประถมศึกษาของประเทศฟินแลนด์นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันนะคะ ทุกคนก่อนอื่นไปก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่ยังแวะเวียนเข้ามาชมคลิปนะคะ ที่มากดไลค์ให้กำลังใจคอมเมนต์พูดคุยให้กำลังใจกันนะคะ ยังไงไปก็ขอบพระคุณมากๆ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมใหม่ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไปด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะก็สำหรับชีวิตในวัยเรียนของเด็กฟินแลนด์นะคะ ชีวิตในโรงเรียนของเขาจะเริ่มต้นขึ้น ช่วงตอนอายุ หก ขวบค่ะ ส่วนป หนึ่ง นะคะจะเริ่มที่ เจ็ด ขวบนะคะทำไมต้อง หก ขวบก็เพราะว่าเด็กฟินแลนด์ทุกคนนะคะต้องไปเรียนเตรียมป หนึ่ง ตอนอายุ หก ขวบค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า esikoulu นะคะ esikoulu ก็คือเรียกสั้นๆว่า eskari จริงก็ไม่ได้สั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นตัว <laughs> ชื่อย่อของเขานะคะ ก็คือเป็นเตรียมป หนึ่ง สำหรับการเตรียมป หนึ่ง ของเด็กเด็ก หก ขวบนี่ก็คือเพื่อที่จะให้เด็กนะคะได้ เรียนรู้ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนป หนึ่ง นะคะ คุณครูก็จะได้ดูสมรรถภาพของเด็กนะคะว่าเด็กเป็นยังไงพร้อมแค่ไหนนะคะ เขาก็จะมีการสอนพยัญชนะนะคะ แล้วก็พาเด็กทำกิจกรรมนู่นนี่นะคะ เป็นการทำให้เด็กได้คุ้นเคยกับเพื่อนๆนะคะ คุ้นเคยกับโรงเรียนแล้วก็คุ้นเคยกับคุณครูนะคะ การเรียนในระดับชั้นเตรียมป หนึ่ง เนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นการเล่นมากกว่าจะเป็นการเสริมทักษะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าป หนึ่ง นะคะ ต่อไปเราก็มาดูระบบการศึกษาในชั้นประถมศึกษาของประเทศฟินแลนด์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีระบบกันยังไง การศึกษาของเขาถึงได้มีคุณภาพอยู่ในระดับต้นๆของโลกนะคะ ไปได้ทำ list มาเป็น สิบ ข้อนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายๆ แล้วก็เห็นภาพตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ การเรียนของฟินแลนด์เขาจะเป็นระบบน้อยแต่มากนะคะคำว่าน้อยแต่มาก หมายความว่ายังไง ก็คือเขาจะให้เด็กเรียนน้อยนะคะ แต่ได้มาก ขยายความอีกนิดนึง ก็คือเด็กที่นี่นะคะ เขาจะเรียนแค่ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงนะคะ คือ หก ชั่วโมงนี้จะน้อยมาก ส่วนมากชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม เนี่ยเขาจะเรียนแค่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง ส่วนป สี่ ถึงป หก ก็จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะมีบ้างที่บางวันจะมีเรียน หก ชั่วโมงนะคะ ส่วนใน สามถึงหก ชั่วโมงเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเบรกนะคะ คือเบรกระหว่างชั่วโมงเรียนนะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที ก็คือสมมุติเข้าเรียน แปดโมงนะคะ คาบแรกเขาก็จะเรียนแค่ถึง แปดโมงสี่สิบห้า นาที หลังจากนั้นเขาก็จะเบรก สามสิบ นาทีนะคะ จุดประสงค์ก็คือเขาต้องการให้เด็กๆนะคะ ได้มีสมองที่ปลอดโปร่งนะคะ ไม่ให้เด็กเรียนยาวหลายชั่วโมงจนเกินไป เขาจะให้เด็กออกไปเล่นข้างนอกนะคะ ไม่ให้อยู่ในห้องเรียนนะคะ ทุกคนก็จะไปเล่นข้างนอก เล่นสนาม จะได้ทำให้ร่างกายกระปี้กระเป๋านะคะ สมองปลอดโปร่ง แล้วก็จะได้พร้อมในการเรียนในชั่วโมงต่อไปนะคะ แล้วก็ในแต่ละชั้นเรียนนะคะ เขาจะมีเด็กนักเรียนแค่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า คนนะคะ ในนี้นะคะ คุณครูก็จะแบ่ง เด็กออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ก็คือจะมีกลุ่ม A แล้วก็กลุ่ม B นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มเท่าๆกัน แล้วก็กลุ่ม A เนี่ย ถ้าเขาเริ่มเรียน แปดโมง เสร็จแล้วกลุ่ม B ก็จะมา เก้าโมงก็จะประมาณนี้นะคะ จุดประสงค์ก็คือ เพื่อที่จะให้คุณครูได้เข้าถึงเด็กทุกคนอย่างทั่วถึงนะคะสำหรับกลุ่มที่มาแปดโมงนะคะก็จะเลิกประมาณเที่ยงแบบนี้นะคะ ส่วนกลุ่ม B ที่มาเก้าโมงเขาก็จะเลิกประมาณบ่ายโมง ก็คือช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงเนี่ยเขาก็จะเรียนวิชาที่กลุ่ม A เรียนในตอนเช้า ระบบของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับข้อสองนะคะ การเรียนในฟินแลนด์ทุกอย่างจะฟรีค่ะทุกคน เรียนฟรีนะคะ อาหารฟรี แล้วก็หนังสือฟรีนะคะ ทุกอย่างฟรีหมดเลย แล้วก็ในโรงเรียนจะไม่มีร้านขายของนะคะ ส่วนความฟรีนี่รวมไปถึงนะคะ ถ้าครอบครัวไหนมีพ่อแม่ที่ทำงานไปทำงานทั้งสองคนตั้งแต่เช้า ก็สามารถเอาลูกไปคลับนะคะ เขาจะมีคลับเหมือนแบบถ้าเด็กเริ่มเรียนประมาณแปดโมงนะคะ เราก็สามารถเอาลูกไปโรงเรียนได้เลยตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ คลับนี้ก็คือเริ่มจากหกโมงเช้าถึงลูกเริ่มเรียนนะคะ หลังจากเลิกเรียนถึงห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานอยู่นะคะ ก็คือหลังจากเลิกเรียนก็อยู่โรงเรียนต่อได้จะเป็นคลับอีกต่างหากที่เอาไว้ให้ลูกเล่นทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่ แล้วก็มีคุณครูคอยดูแลนะคะ ตรงนั้นก็จะฟรีด้วยเช่นกันค่ะต่อไปเป็นข้อสามนะคะ ข้อสามก็คือชุดนักเรียนจะไม่มีค่ะ คือเด็กๆจะใส่อะไรไปโรงเรียนก็ได้นะคะ ก็คือชุดนอนชุดไปโรงเรียนแล้วก็ชุดเที่ยวก็คือชุดเดียวกันได้เลยค่ะ ตื่นมาแต่งตัวยังไงก็ได้ค่ะ ก็ไปโรงเรียนเลย ถามว่าถ้าแบบนี้แล้วเด็กไม่เกิดการแข่งขันกันเหรอว่าเอ่อคนนึงใส่โอ้ชุดสวยไปอีกคนนึงใส่ใส่ชุดนอนแล้วจะไม่อายกันเหรออย่างเงี้ยนะคะ คือตามปกติแล้วคนฟินนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยสนใจกันค่ะ ว่าใครจะแต่งตัวยังไงมันก็คือเอ่อสไตล์ของใครของมันเขาอยากใส่ยังไงก็ใส่ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะประมาณนี้ค่ะ บางคนถ้าชอบแต่งตัวก็จะเออใส่ดีหน่อยนะคะ แต่ว่าบางคนก็ไปชุดนอนเลย แล้วเขาก็ไม่ได้ไปสนใจกันค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ตรงนี้เขาก็เลยไม่มีปัญหาอะไรก็คือเขาใส่ชุดอะไรไปก็ได้ค่ะทุกคน สำหรับข้อสี่นะคะ คุณครูทุกโรงเรียนนะคะ มีคุณภาพเท่ากันนะคะ ที่นี่ไม่มีโรงเรียนเอกชน ไม่มีโรงเรียนที่แบบแพงๆที่แบบว่าถ้าอยากให้ลูกไปเรียนนะ ต้องไปเรียนโรงเรียนแพงๆเสียเงินแพงๆไม่มีนะคะ ที่นี่คุณครูมีคุณภาพทุกคน แล้วก็เงินเดือนของคุณครูค่อนข้างจะสูงนะคะ คือเงินเดือนสตาร์ทของคุณครูเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ยูโรนะคะ ก็ประมาณแสนนิดๆนะคะ แล้วก็สูงสุดก็ถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน ยูโรเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนก็จะมีคุณครูคุณภาพนะคะ เราไม่ต้องไป เสาะหานะคะ ว่าจะให้ลูกไปเรียนที่ไหนดีก็คือ เรียนที่ไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะสำหรับข้อห้านะคะ ข้อห้าก็คือโรงเรียนจะอยู่ใกล้บ้านนะคะ สมมติว่าเราอยู่ตรงนี้นะคะ บ้านอยู่ตรงนี้โรงเรียนก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะคะ ทางรัฐบาลก็จะจัดให้เลยนะคะว่าเออลูกอยู่ตรงนี้ไปโรงเรียนตรงนี้ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กได้มีเวลาว่างเยอะๆนะคะทำกิจกรรมนู่นนั่นนี่นะคะ กับครอบครัวกับเพื่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางนะคะ แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากผู้ปกครองที่จะต้องไปส่งไปรับลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อที่ เขามีนะคะสำหรับข้อที่หกก็คือการบ้านจะน้อยมากๆเลยค่ะ คุณครูเขาจะไม่ค่อยให้การบ้านนะคะ แต่เขาจะทำเป็นแบบสอบเล็กๆบ่อยๆนะคะ ก็คือจะเป็นการ ทำให้เด็กได้ทบทวนไปในตัว และตอนสอบเนี่ยนะคะ คือเขาคุณครูก็จะบอกอย่างชัดเจนว่าเราจะสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ให้อ่านให้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่องนี้ คือบอกชัดเจนว่าจะสอบตรงไหนยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะได้ทบทวนไปในตัวนะคะ การบ้านไม่ค่อยมี แล้วก็การสอบปลายภาคไม่มีนะคะ ทุกคนก็จะมีเวลาเรียนไปด้วย เรียนเรื่องนี้เสร็จ โอเค ก็จะสอบให้เด็กได้ทบทวนสิ่งที่เรียนมา แล้วก็จะได้จำนะคะ มันก็จะเป็นโดยอัตโนมัตินะคะ ไม่ได้ไปเน้นเรื่องการบ้านนะคะ คือเน้นที่โรงเรียนเน้นที่ให้เด็ก ได้เรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีสอบเล็กๆในระหว่างเรียน เด็กก็จะ เข้าใจแล้วก็ จำได้โดยอัตโนมัตินะคะสำหรับข้อที่เจ็ดนะคะ จะไม่มีการเรียนพิเศษหลังเลิกเรียนนะคะ ทุกคนที่นี่จะไม่มีครูสอนพิเศษ ไม่มีโรงเรียนติวนะคะ อะไรแบบนี้จะไม่มีนะคะ ยกเว้น ถ้าในห้องเรียนนั้นๆ มีเด็กที่เรียนไม่ทันเพื่อนหรือว่า ในชั่วโมงนี้เด็กคนนั้นเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เขาทำไม่ได้ ถ้าเป็นแบบนั้นหลังเลิกเรียนนะคะ หลังจากเพื่อนๆเลิกเสร็จคุณครูก็จะมีสอนพิเศษเพิ่มเติมคุณครูประจำชั้นนะคะ ก็จะสอนเพิ่มเติมให้เด็กคนนี้คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแค่ประมาณนี้ ส่วนการเรียนพิเศษเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างอย่างนี้ไม่มีเลยนะคะ ถ้าจะมีก็คือหลังเลิกเรียนเนี่ยจะมีเกี่ยวกับกิจกรรมมากกว่านะคะ ที่ผู้ปกครองหาให้เด็กทำก็คือเป็นกิจกรรมเสริมอย่างเช่น ฟุตบอลนะคะไอซ์ฮอกกี้การเต้นการเเรียนยิมนาสติกอะไรอย่างเงี้ยเป็นการส่งเสริมทักษะให้เด็กๆมากกว่านะคะแต่จะไม่ให้มีการเรียนพิเศษเพิ่มเติมไม่มีนะคะต่อไปข้อที่แปดนะคะทุกคนข้อที่แปดก็คือจะไม่มีการให้เกรดนะคะไม่มีการแข่งขันในห้องเรียนนะคะสำหรับป หนึ่งถึงป สาม การออก เกรดของโรงเรียนที่นี่นะคะไม่ขอเรียกว่าเกรดก็แล้วกันการออกใบประกาศนะคะเขาจะมีการประเมินแค่ ต้องปรับปรุงนะคะพอใช้ ดีแล้วก็ดีมากแค่นี้นะคะจะไม่มีตัวเลขส่วนป สี่ ถึงป หก ถึงจะเริ่มมีตัวเลขอย่างเช่น คณิตศาสตร์นะคะจาก สี่ ถึง สิบ สิบ ก็คือ ยอดเยี่ยมดีมากนะคะสี่ก็คือไม่ผ่านนะคะก็จะประมาณนี้แต่ว่าจะไม่มีเป็นเกรดเฉลี่ยอะไรแบบนี้เหมือนบ้านเราก็จะไม่มีนะคะเด็กๆก็จะไม่มีการแข่งขันนะคะจุดประสงค์ก็คือเรียนให้ตัวเองได้รู้แล้วก็เข้าใจอย่างนี้นะคะก็คือเป็นจุดประสงค์ของเขานะคะ โอเคต่อไปข้อที่เก้านะคะทุกคนข้อที่เก้าก็คือคุณครูจะพาเด็กไป ทัศนศึกษานอกโรงเรียนบ่อยๆก็คือจะพาไปดูธรรมชาตินะคะคือที่ฟินแลนด์เนี่ยป่าจะเยอะนะคะคุณครูก็จะพาเด็กไปสำรวจธรรมชาตินะคะไปเดินป่านะคะไปเล่นสกีเล่นสเก็ตอะไรแบบนี้นะคะหรือพาไปดูสถานที่สำคัญต่างๆนะคะในบริเวณในเมืองที่เราอาศัยอยู่แบบนี้นะคะหรือไม่ก็จะพาไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการออกกำลังกายเกี่ยวกับกีฬาแบบนี้นะคะก็คือจะเป็นการทำให้เด็กได้เรียนรู้นอกสถานที่แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปในตัวนะคะก็คือเขามีการเรียนแบบเบาสบายมากเลยค่ะ <laughs> สำหรับตัวไปเองนะคะโอเคต่อไปข้อที่สิบค่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะข้อที่สิบก็คือส่วนมากนะคะจากระดับชั้นป หนึ่งถึงป หกเด็กนักเรียนจะมีครูประประจำชั้นคนเดียวนะคะคนเดิมส่วนมากนะคะยกเว้นครูจะ ย้ายหรือว่าลาออกหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าครูอยู่ที่โรงเรียน เดิมนะคะส่วนมากก็จะประจำชั้นตั้งแต่ป หนึ่งถึงป หกนะคะจุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะให้ครูและนักเรียนได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็คุณครูจะได้ประเมินถูกนะคะว่าเด็กเป็นยังไงบ้างต้องส่งเสริมตรงไหนต้องเพิ่มเติมตรงไหนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็เด็กจะได้คุ้นเคยกับคุณครูนะคะแล้วก็ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจหรือเขาสงสัยอะไรตรงไหน ถ้าเป็นครูคนเดิมเขาก็จะรู้สึกผ่อนคลาย กล้าถามกล้าตอบกล้าทำกล้าคิดกล้านำเสนอความคิดเห็นของเขาอย่างอิสระนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่ปายคิดว่าเป็นความคิดที่ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นครูคนเดิมเนี่ยนะคะก็จะทำให้เด็กมีการเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะ พัฒนาได้เร็วขึ้น แล้วก็มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเอาละค่ะก็ผ่านไปแล้วเนาะสิบข้อนะคะ หวังว่าสิ่งที่ปายนำเสนอมาจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ ยังไงปายก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับทุกคนที่ชมและรับฟังมาจนจบคลิปนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ปายต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย